ก็ไม่ถูก งั้นเราเปลี่ยนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะครับเราก็จะได้ของมานะครับ โดยการใส่โค้ดเพื่อแลกของนั่นเองนะครับ สวัสดีชาวมินิเวิร์ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่อาร์ตนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการทำ UI โค้ดรับของนะครับ ซึ่ง UI นี้ก็จะเป็นการใส่โค้ดแล้วเราก็จะได้ของไปนะครับ โดยที่ของนั้นเป็นของจากใน map นี้นะครับ เจ้าของ map เป็นคนตั้งไว้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ให้เราเข้ามาที่คลัง UI นะครับ แล้วก็สร้างมาเลยหนึ่งอัน จากนั้นกดเพิ่มให้เราเพิ่มรูปภาพมานะครับ ปรับลักษณะให้มันซูมฟรี เราสามารถเลือกรูปอะไรก็ได้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นให้เรากดที่รูปภาพของเรานะครับ แล้วก็เพิ่มมาที่กล่องใส่ข้อมูล ตรงนี้ให้เรามาเปลี่ยนเนื้อหานะครับ เขียนว่ากรอกโค้ดก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับขนาดปรับสีได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเรามาเริ่มทำ trigger กันเลย trigger แรกนะครับ เราปล่อยไว้นะครับ เรามาสร้าง trigger ที่สอง มาที่เหตุการณ์ interface เมื่อผู้เล่นคนใดเข้าสู่ string ใด เงื่อนไข มาที่เครื่องมือ เปรียบเทียบชุดตัวอักษร อันแรกเราเลือกเป็น string ในเหตุการณ์ ตัวที่สองคือรหัสหรือว่าโค้ดของเรานะครับ พี่อาร์ตจะใส่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ปรับเป็นไม่ แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนชื่อ trigger นี้นะครับ เป็น เป็น trigger ใส่โค้ดผิดนะครับ ก็คือมันจะไม่ได้รางวัลนะครับ ถ้าเราใส่ผิด จากนั้นเพิ่มการกระทำมาที่ผู้เล่น แสดงหน้าต่างข้อความกับผู้เล่น ป้อนชุดตัวอักษรนะครับ เราใส่ว่าโค้ดผิดอะไรก็ได้นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นเพิ่มการกระทำมาอีกหนึ่งอัน มาที่เอฟเฟกต์เสียง ทำให้ผู้เล่นเล่นเอฟเฟกต์เสียง เลือกเอฟเฟกต์เลือกเคล็ดลับ สิบสอง นะครับ เสร็จแล้วนะครับ trigger กรอกโค้ดผิด จากนั้นให้เราคัดลอก แล้วก็จะได้เป็นสอง trigger นะครับ ตั้งชื่อใหม่ รอบนี้จะเป็นโค้ดที่กรอกถูกนะครับ ให้เรามาเปลี่ยนเงื่อนไข ตรงนี้ปรับเป็นใช่ นี่คือรหัสที่ถูกต้อง จากนั้นข้อความเราก็มาแก้ได้ เปลี่ยนสีใหม่ เปลี่ยนข้อความใหม่ได้เลยนะครับ ใส่อะไรไปก็ได้นะครับ จากนั้นเสียง เรามาเลือกที่เคล็ดลับ แล้วก็สี่ จากนั้นยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ให้เรามาเพิ่มการกระทำผู้เล่น เพิ่มไอเทม สิ่งนี้คือสิ่งที่เราใส่โค้ดแล้วเราก็จะได้ของกลับมานะครับ ให้เราเลือกอะไรก็ได้นะครับ ที่เราที่เราจะใส่โค้ดเราจะได้ของนี้นะครับ เลือกเป็นไก่จำนวนเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ หรือว่าเราไม่พอเท่านี้เราก็จะเพิ่มของอีกก็ได้นะครับ อีกรายการหนึ่งเป็นสิบ สิบรายการก็ได้นะครับ แต่พี่อาร์ตทำตัวอย่างให้หนึ่งรายการนะครับ จากนั้นการกระทำสุดท้ายให้เรามาที่ interface ซ่อนส่วนประกอบมาที่ส่วนประกอบสีแดงตรงนี้นะครับ มาที่คลังโมเดล แล้วเราก็เลือกรูปภาพหนึ่ง รูปภาพหนึ่งก็จะประกอบไปด้วยรูปภาพแล้วก็คำว่ากรอกโค้ดนะครับ จากนั้นเราลองทดสอบดูนะครับ ตอนนี้ก็จะมีที่กรอกโค้ดอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราลองกรอกดู โค้ดผิด อ่ะใส่เป็นหนึ่ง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 ไม่ถูกนะครับ หนึ่งสองสามห้าก็ไม่ถูก งั้นเราเปลี่ยนเป็นหนึ่งสองสามสี่นี่นะครับเราก็จะได้ของมานะครับ โดยการใส่โค้ดเพื่อแลกของนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบ trigger นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Mini World ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้พี่อาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
มินิเวิลด์